สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาตอนเย็นเลยนะคะวันนี้นะคะจะมาจัดการเพลี้ยถั่วฝักยาวนะคะซึ่งเป็นเพลี้ยที่ระบาดในช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นแมลงดูดนะคะซึ่งจะดูดน้ำเลี้ยงของถั่วของเรานะคะจะทำให้ใบหงิกนะคะแล้วก็ผลที่ออกมานะคะอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็เลยไปหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตมานะคะว่าวิธีการจัดการเพลี้ยตัวนี้นะคะแบบชีวภาพนะคะทำยังไงนะคะซึ่งก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะต้นถั่วฝักยาวของเรานะคะอยู่ตรงนี้นะคะเราเลือกทำตอนเย็นนะคะเพราะว่าส่วนผสมของน้ำยาที่เราจะฉีดนะคะมีน้ำส้มสายชูนะคะก็เลยอยากจะทำตอนเย็นเพราะว่าไม่อยากให้ใบไหม้นะคะนี่ค่ะส่วนข้างหน้าก็สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเพลี้ยตัวนี้กันค่ะตอนแรกเรานึกว่ามดค่ะคือมันมีมดด้วยมีเพลี้ยด้วยนะคะนี่ค่ะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ มีทั่วเลยนะคะ คือพอเจอแบบนี้นะคะเราก็เลยรีบไปหาข้อมูลนะคะเป็นเพลี้ยที่เราต้องรีบจัดการนะคะไม่งั้นเขาจะลามไปเยอะเลยนะคะมีมดที่ไหนมีเพลี้ยที่นั่นจริงๆค่ะทุกที่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะลองทำสูตรนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ พอดูดน้ำเลี้ยงของเราไปเยอะๆนะคะใบก็จะหงิกแบบนี้นะคะแล้วผลที่จะออกมาก็คงจะแบบผลผลิตไม่ดีนะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ส่วนผสมนะคะมีแค่สองอย่างนะคะก็คือน้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็มีน้ำนะคะน้ำเราเตรียมไว้ประมาณห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะเพราะว่าขวดของเราเนี่ยใส่ได้ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะเดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ ต่อน้ำห้าร้อยมิลนะคะเราจะใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณสามสิบนะคะ นี่ค่ะ ก็เยอะนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำยาล้างจานนะคะใส่เท่ากับน้ำส้มสายชูนะคะประมาณสามสิบเหมือนกัน นี่ค่ะ ลืมหาอะไรมาคนอีกแป๊บนะคะเดี๋ยวหาไม้แถวนี้มาคน นี่ค่ะใช้ ไอ้ไม้ที่ใช้ปัก ท่อ พี อี นะคะ ใช้ได้เหมือนกันเอามาคน เสร็จแล้วเอาใส่ขวดนะคะ เนี่ยค่ะ มีฟองอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวทดสอบหัวฉีดก่อน โอเค ฉีดดีนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะฉีดลงไปเลยนะคะ ตรงที่มีเพลี้ยนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ เราเลือกฉีดตอนเย็นนะคะ พวกยากำจัดเพลี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบเอ่อไม่ร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูอ่ะมันมีกรดนะคะ ถ้าฉีดตอนร้อนๆเนี่ย เราอาจจะทำให้ใบของเราเสียหายได้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็หนึ่งขวดที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ เราฉีดจนเหลือแค่นี้เลยนะคะต้นถั่วฝักยาวเรามีหกต้นนะคะ เราฉีดสองรอบนะคะ เพราะว่าตอนแรกดูแบบมีไม่เยอะนะคะ แต่ดูไปดูมาคือมีเต็มเลย แล้วก็คือเพื่อความชัวร์นะคะ ว่าทุกอนูของต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่แบบมีเพลี้ยมีมดนะคะ จะได้รับการฉีดนะคะ เราก็เลยฉีดไปเยอะมากเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาติดตามผลนะคะ ก็ถ้ายังมีอยู่เดี๋ยวเราจะทำซ้ำนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะที่ดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้ได้ผลนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะตอนนี้เช้าวันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาดูผลกันค่ะ ว่าที่ฉีดไปเมื่อวานเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นิ่งมากเลยนะคะ ตายเรียบเลยค่ะ ได้ผลดีมากค่ะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ นี่ค่ะ คือตอนแรกอะเรากะว่าเราฉีดน้ำเลยก็ออกนะคะ แต่ว่าเราก็คิดไปคิดมาถ้าเราฉีดน้ำเลยมันก็ลงไปในแปลงของเรานะคะ ก็เลยต้องทำให้ตายก่อน นี่ค่ะ ตายเรียบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาฉีดล้างใบนะคะ ให้ใบกลับมาดูดีเหมือนเดิม นี่ค่ะ ไม่เหลือเลยนะคะ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนที่มีเพลี้ยนะคะ ก็ใบที่เสียหายไปแล้วนะคะ เขาจะไม่กลับมาดีแล้วนะคะ ก็คือจะมีรอยมีอะไรทั่วไปนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ย เขาจะได้ไปต่อก็คือได้ เริ่มสังเคราะห์แสงใหม่แบบที่ไม่โดน ดูดน้ำเลี้ยงออกไปนะคะ ใบก็จะช้ำนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถั่วฝักยาวเนี่ยใบเขาจะเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเพลี้ยแบบนี้นะคะ ลองใช้วิธีนี้นะคะ ได้ผลนะคะ เราลองแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ